คืนฝนพรำในกรุงเทพแสงไฟถนนสะท้อนบนพื้นยางมะตอยเหมือนกระจกแตกผมนั่งรอในร้านกาแฟแคบๆกลิ่นกาแฟไม่ขมติดปลายจมูกเสียงช้อนกระทบแก้วดังเป็นจังหวะช้าโทรศัพท์สั่นในมือเหงื่อเย็นซึมออกจากฝ่ามือชื่อที่ไม่คุ้นปรากฏบนหน้าจอผมกดรับสายเสียงผู้หญิงแผ่วต่ำชัดเจนเกินกว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญเธอเรียกชื่อผมเต็มยศน้ำเสียงเรียบเหมือนอ่านเอกสารหัวใจผมเต้นแรงจนได้ยินในหูเธอบอกว่ามีเรื่องต้องคุยเรื่องที่เกี่ยวกับการแต่งงานเรื่องที่เกี่ยวกับลูกอากาศในร้านแน่นอึดอัดเสียงเครื่องชงกาแฟดังเหมือนฟ้าร้องใกล้ตัวผมมองประตูราวกับมันจะหนีไปเองเรานัดพบกันที่สำนักงานเขตอาคารเก่าสีเทา กลิ่นกระดาษเก่าผสมฝุ่นแฟ้มเอกสารกองสูงบนโต๊ะไม้เจ้าหน้าที่เลื่อนแฟ้มมาทางผมเสียงกระดาษเสียดสีกันบาดหูใบทะเบียนสมรสถูกวางลงตรงหน้าหมึกสีซีดลายเซ็นไม่ใช่ของผมผมหายใจไม่ทั่วท้องนิ้วมือชาหูอื้อเหมือนมีน้ำขังผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ไม่ไกลเธออุ้มเด็กชายวัยสี่ขวบดวงตาเด็กใสแจ๋วเหมือนกระจกเด็กคนนั้นมองผมเรียกคำว่าพ่อเสียงนั้นสั่นสะเทือนพื้นห้องภรรยาที่ผมอยู่ด้วยมาห้าปียืนอีกฝั่งหนึ่งของห้องใบหน้าขาวซีดริมฝีปากสั่นสายตาของสองผู้หญิงปะทะกันอากาศเย็นวูบเหมือนมีดกรีดผ่านอกเจ้าหน้าที่เริ่มอธิบายข้อกฎหมายคำพูดกลายเป็นเสียงหึ่งผมได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเองภาพความทรงจำห้าปีไหลย้อนพิธีแต่งงานเล็กๆรอยยิ้มที่เคยเชื่อว่าเป็นจริงมือของผมแตะกระดาษผิวกระดาษเย็นเฉียบเหมือนจับศพที่ยังอุ่นเด็กชายเดินเข้ามาใกล้กลิ่นแป้งเด็กจางๆลมหายใจเขาแตะข้อมือผมภรรยาที่อยู่กับผมก้าวถอยหลังส้นรองเท้ากระทบพื้นดังเสียงนั้นเหมือนคำตัดสินผมเงยหน้าขึ้นมองใบหน้าที่เคยเรียกว่าภรรยาดวงตาเธอหลบหนีคำถามค้างอยู่ในลำคอความจริงกดทับอกเอกสารบนโต๊ะยังเปิดค้างเจ้าหน้าที่หยุดพูดชั่วคราวห้องทั้งห้องเงียบจนได้ยินเสียงนาฬิกาแขวนเข็มวินาทีเดินช้าแต่หัวใจผมเต้นเร็วเหมือนกำลังวิ่งหนีบางสิ่งผู้หญิงอีกคนเปิดกระเป๋าดึงเอกสารเพิ่มออกมากลิ่นหมึกสดลอยขึ้นรูปถ่ายถูกวางเรียงบนโต๊ะภาพแต่งงานที่ผมไม่เคยเห็นรอยยิ้มของตัวเองในวันที่จำไม่ได้ขาของผมอ่อนแรงเก้าอี้ไม้แข็งกดต้นขาความเจ็บช่วยย้ำว่าทุกอย่างคือความจริงเด็กชายจับชายเสื้อผมแรงมือเล็กแต่หนักเหมือนโซ่ที่รัดแน่นเสียงฝนด้านนอกดังขึ้นหยดน้ำกระแทกหลังคาสังกะสี จังหวะเดียวกับลมหายใจผม ภรรยาที่อยู่กับผมกุมมือแน่น เล็บจิกฝ่ามือจนแดง ดวงตาเธอแดงก่ำ เธอพยายามพูด เสียงขาดเป็นช่วง คำโกหกติดอยู่ปลายลิ้น ผู้หญิงอีกคนมองตรง แววตาเย็นชา เหมือนคนที่รอวันนี้มานาน เธอเล่าถึงคืนที่ผมหายไป ถึงคำสัญญาที่ผมไม่จำ ถึงลูกที่ถามหาพ่อทุกคืน คำพูดกระแทกหัวผมทีละประโยค เหมือนค้อนเหล็ก ไม่มีที่ว่างให้ป้องกัน ผมมองเพดานสีหม่น รอยร้าวยาวเหมือนแผล เหมือนชีวิตที่ถูกฉีก เอกสารถูกพลิกอีกหน้า ตราประทับสีแดงสด เด่นชัดเหมือนเลือด เจ้าหน้าที่เอ่ยถึงคำว่าโมฆะ เสียงเรียบ แต่ความหมายหนักอึ้ง มือผมสั่น ลมหายใจติดขัด เหงื่อไหลลงขมับ เด็กชายยิ้มให้ผม รอยยิ้มไร้เดียงสา เหมือนมีดที่ไม่ตั้งใจแทง ผมรู้สึกถึงกลิ่นฝน กลิ่นฝุ่น กลิ่นอดีตที่เน่าเสีย เสียงรองเท้าคนเดินผ่านหน้าห้อง ชีวิตคนอื่นยังดำเนินต่อ ขณะที่โลกของผมหยุดนิ่ง ภรรยาที่ผมอยู่ด้วยทรุดตัวนั่ง เสียงร้องไห้หลุดออกมา แตกสลายเหมือนแก้ว เธอพึมพำขอโทษ คำขอโทษบวิว ไม่อาจปิดรอยแผล ผมมองมือของเธอ มือที่เคยจับในทุกคืน ตอนนี้สั่นเหมือนใบไม้ ผู้หญิงอีกคนกอดลูกแน่น สายตาไม่ละจากผม เหมือนรอคำตัดสิน อกผมอึดอัด อากาศเหมือนหายไป ห้องแคบลงทุกที ผมพยายามพูด เสียงแหบแห้ง เหมือนคนแปลกหน้าในร่างตัวเอง คำถามเดียววนซ้ำ ผมเป็นใครกันแน่ สามีของใคร พ่อของใคร ผู้โกหก หรือเหยื่อ เอกสารบนโต๊ะยังไม่ถูกเก็บ แฟ้มยังเปิด ความจริงยังเปลือย เสียงฝนด้านนอกไม่หยุด เหมือนฟ้ากำลังซักถาม ไม่มีที่หลบซ่อน เด็กชายเอามือแตะหน้าอกผม สัมผัสอุ่น หัวใจผมสะดุ้ง ความเงียบกลับมาอีกครั้ง หนักหนา เหมือนก่อนพายุลูกใหญ่ ลมหายใจผมขาดเป็นช่วง เหมือนอากาศถูกดึงออกจากห้อง เจ้าหน้าที่ขยับเก้าอี้ ไม้เสียดพื้นดังเอียด เสียงนั้นทำให้ทุกคนสะดุ้ง แฟ้มอีกเล่มถูกเปิด หน้ากระดาษหนา กลิ่นอับลอยขึ้นอีกครั้ง ชื่อผมปรากฏซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตัวอักษรดำหนา เหมือนรอยตราบาป ผมพยายามกลืนน้ำลาย คอแห้งผาก ลิ้นหนักอึ้ง ภรรยาที่อยู่กับผมเงยหน้าขึ้น น้ำตาเปื้อนแก้ม แววตาเต็มไปด้วยความกลัว เธอเอื้อมมือมาหาผม มือสั่น อุ่นแต่ห่างไกล ผู้หญิงอีกคนขยับเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมอ่อน ปะปนกับกลิ่นฝน เธอวางสูติบัตรบนโต๊ะ กระดาษสีขาว ชื่อบิดาชัดเจน ผมมองไม่กระพริบ ตัวอักษรเหมือนเต้น หัวใจผมจมลง เด็กชายเริ่มงอแง เสียงสะอื้นเบา เหมือนเขารับรู้บรรยากาศ แม่ของเขาลูบหลังเบาๆ จังหวะช้า สายตายังคงจับผม เสียงนาฬิกายังเดิน ดังชัดขึ้นทุกวินาที เหมือนนับถอยหลังชีวิต ผมรู้สึกถึงแรงกดบนบ่า เหมือนมีมือมองไม่เห็น กดให้ผมนั่งนิ่ง เจ้าหน้าที่เริ่มอ่านข้อมูล วันเดือนปี สถานที่ ทุกคำคือมีด ค่อยๆเฉือน ไม่มีเลือดไหล ภรรยาที่อยู่กับผมส่ายหน้า ปากสั่น เหมือนอยากปฏิเสธโลกทั้งใบ เสียงฝนกลายเป็นกระหน่ำ ลมพัดกระแทกหน้าต่าง กระจกสั่นไหว ผมมองเงาสะท้อนบนกระจก ใบหน้าตัวเองซีด ดวงตาว่างเปล่า เด็กชายหยุดร้อง จ้องมองผมเงียบๆ สายตาเหมือนถามบางอย่าง ผมยกมือขึ้นช้าๆ นิ้วแข็ง หัวใจเต้นแรง มือผมหยุดกลางอากาศ ลังเล เหมือนกลัวการสัมผัส ผู้หญิงทั้งสองมองพร้อมกัน ความตึงเครียดหนาแน่น อากาศแทบไม่ไหล เสียงปากกาถูกวางบนโต๊ะ ดังชัด เหมือนสัญญาณเริ่มต้น เจ้าหน้าที่ดันเอกสารมาทางผม ช่องว่างสำหรับลายเซ็น ขาวโพลน เหงื่อหยดลงบนกระดาษ เป็นจุดเล็ก แต่เห็นชัด มือผมสั่นหนักขึ้น ชีพจรเต้นที่ข้อมือ แรงจนเจ็บ ภรรยาที่อยู่กับผมสะอื้นอีกครั้ง เสียงแตก เหมือนแก้วร้าว ผู้หญิงอีกคนสูดหายใจลึก ไหล่ตึง เตรียมรับบางอย่าง เด็กชายก้าวเข้ามาอีกก้าว รองเท้าเล็กกระทบพื้น เสียงเบาแต่ชัด ผมรู้สึกถึงน้ำหนักของสายตาทุกคู่ กดทับ ไม่ให้หลบหนี ปากกาถูกดันเข้ามาใกล้ ปลายโลหะเย็น สะท้อนแสงไฟสีขาว ผมจับมันไว้ ความเย็นแล่นขึ้นแขน ถึงหัวใจ โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เหลือเพียงเสียงลมหายใจ และความจริงที่ยังค้างอยู่ ปลายปากกากดลงบนกระดาษ เสียงเสียดสีเบา แต่ดังในหัวผม หมึกสีดำไหลช้า เหมือนเลือดซึม ไม่มีใครพูด ผมเขียนชื่อตัวเอง ตัวอักษรสั่น ไม่เหมือนลายมือที่เคยภูมิใจ มือผมหยุดกลางชื่อ หัวใจเต้นถี่ ลมหายใจหนัก ภรรยาที่อยู่กับผมเอามือปิดปาก เสียงสะอื้นถูกกลืน ไหล่กระตุก ผู้หญิงอีกคนยืนนิ่ง ดวงตาไม่กระพริบ เหมือนกลัวความจริงจะหนี เด็กชายจ้องการเคลื่อนไหวของผม ดวงตากลมโต สะท้อนแสงไฟเย็น เจ้าหน้าที่เอียงตัวมาดู ลมหายใจเขาอุ่น ใกล้จนผมรู้สึกอึดอัด ผมเขียนต่อ นามสกุลจบลง มือชา ปากกาถูกวางลง เสียงกระทบโต๊ะดัง เหมือนประตูปิด อากาศในห้องเปลี่ยน หนา หนัก แฟ้มถูกปิด เสียงดังปึง สะเทือนอก เจ้าหน้าที่พยักหน้าเบา สีหน้าเป็นกลาง เหมือนทุกอย่างปกติ แต่สำหรับผม พื้นเหมือนเอียง โลกเหมือนแตก ภรรยาที่อยู่กับผมลุกขึ้น ขาเธอสั่น เกือบทรุด เธอมองผม สายตาขอคำอธิบาย ที่ผมไม่มี ผู้หญิงอีกคนอุ้มลูกขึ้น แขนเธอเกร็ง แต่มั่นคง เด็กชายซบไหล่แม่ แก้มแนบผ้า เสียงหายใจเบา ผมได้กลิ่นเหงื่อ กลิ่นฝน กลิ่นความจริงที่ไม่อาจลบ เสียงโทรศัพท์ใครสั่น ดังสั้น แล้วเงียบ ไม่มีใครรับ ไม่มีใครอยากขยับ เหมือนกลัวทำลายสมดุล ผมลุกขึ้นช้า เก้าอี้ครูดพื้น เสียงยาว ขาผมหนัก เหมือนมีโซ่ รั้งไว้ ผมเก้าหนึ่งเก้า พื้นกระเบื้องเย็น ลอดผ่านรองเท้า ภรรยาที่อยู่กับผมถอยหลัง หลังชนผนัง เสียงทึบ น้ำตาเธอไหลไม่หยุด รอยเปื้อนบนเสื้อ ชัดเจน ผมเอื้อมมือ หยุดกลางอากาศ ไม่กล้าแตะ ผู้หญิงอีกคนขยับตัวบังลูก ท่าทีระวัง เหมือนป้องกัน สายตาเธอแข็ง ไม่โกรธ ไม่อ่อน เจ้าหน้าที่เริ่มพูดถึงขั้นตอนถัดไป เสียงราบเรียบ เหมือนอ่านคู่มือ คำพูดลอยผ่านหัว ไม่จับใจความ เหมือนเสียงฝนไกล ผมมองนาฬิกา เข็มยังเดิน ไม่สนใจใคร เวลายังเดิน แต่ผมยืนอยู่ที่เดิม ติดอยู่ระหว่างสองชีวิต ประตูห้องเปิดเล็กน้อย ลมเย็นพัดเข้า กลิ่นฝนชัดขึ้น ผมรู้สึกหนาว ทั้งที่เหงื่อออก ขนลุกทั่วแขน เด็กชายเงยหน้ามองผมอีกครั้ง ดวงตานั้น เหมือนถามคำตอบ คำตอบที่ผมยังไม่กล้าให้ คำตอบที่หนัก เกินกว่าจะเอ่ย ความเงียบกลับมาปกคลุม ชา แน่น เหมือนก่อนเสียงแตกครั้งต่อไป ผมยืนนิ่งอยู่กลางห้อง เหมือนรูปปั้นที่ถูกวางผิดที่ เสียงลมจากประตูยังพัดเข้ามา ผ้าม่านบางขยับเบา เหมือนมือที่มองไม่เห็น เจ้าหน้าที่ลุกขึ้นยืน เก็บแฟ้มเรียงซ้อน ท่าทางเป็นกิจวัตร เสียงกระดาษกระทบกัน แห้ง แข็ง ผมรู้สึกถึงแรงสั่นในอก ไม่ใช่เสียงร้อง แต่เป็นความกลัว ภรรยาที่อยู่กับผมสูดหายใจลึก อกกระเพื่อม เหมือนพยายามไม่ล้ม เธอก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมที่คุ้นเคย ตอนนี้ทำให้ใจหวิว เธอเรียกชื่อผม เสียงแผ่ว แทบไม่เป็นคำ ผมหันไปมอง ดวงตาเธอแดง แต่ยังเต็มไปด้วยความหวัง ผู้หญิงอีกคนกระชับอ้อมแขน เด็กชายแนบอก เสียงหายใจสม่ำเสมอ เด็กชายขยับตัว ศีรษะซบลง ผมดำสั้นเสียดแก้มแม่ ภาพนั้นกระแทกใจ อ่อนโยนแต่หนักอึ้งผมหลับตาชั่วครู่ความมืดเข้ามาแทนแต่ไม่ช่วยอะไรเสียงฝนเริ่มเบาลง หยดน้ำไหลจากชายคาเป็นจังหวะไม่สม่ำเสมอ ผมลืมตาขึ้นแสงไฟนีออนกระพริบสีขาวซีดเจ้าหน้าที่หันมามองผม สายตาเหมือนถามว่าจะเดินต่ออย่างไรลำคอผมแน่นเสียงไม่ออกเหมือนถูกบีบผมพยักหน้าเล็กน้อยการเคลื่อนไหวช้าเหมือนใช้แรงทั้งหมดเจ้าหน้าที่เปิดประตูอีกบานทางเดินยาวแสงสลัวกลิ่นน้ำยาถูพื้นแรงผสมกับกลิ่นชื้นทำให้หัวหมุนภรรยาที่อยู่กับผมเดินตามหลัง ก้าวไม่มั่นคง รองเท้ากระทบพื้นเบาผู้หญิงอีกคนเดินช้ากว่าอุ้มลูกแน่นสายตาระวัง เราทั้งสี่คนเคลื่อนไปในทางเดินเดียวกันแต่เหมือนอยู่คนละโลกเสียงรองเท้าหลายคู่สะท้อนผนังดังซ้ำผมรู้สึกเหมือนถูกจ้องจากทุกประตูจากทุกช่องแสงเหงื่อไหลลงหลังเสื้อแนบผิว เย็นเฉียบเด็กชายขยับศีรษะเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยมองรอบตัวดวงตาเขาหยุดที่ผมสายตานั้น ไม่กล่าวโทษความรู้สึกบางอย่างไหลขึ้นมาร้อนเจ็บผมหยุดเดินเท้าหนักเหมือนถูกตรึงภรรยาที่อยู่กับผมหันมาคิ้วขมวดรอผมผู้หญิงอีกคนก็หยุดกอดลูกแน่นขึ้นกล้ามเนื้อแขนเกร็งทางเดินเงียบมีเพียงเสียงลมหายใจปะปนกันผมยกมือขึ้น นิ้วสั่น เหมือนจะพูดแต่คำยังติดอยู่ในอกหนักอึดอัดแสงจากหน้าต่างปลายทางเดินส่องเข้ามาเป็นเส้นตัดผ่านฝุ่นในอากาศฝุ่นลอยช้าเหมือนเวลาถูกยืดไม่มีที่สิ้นสุดหัวใจผมเต้นชัดแต่ไม่เป็นจังหวะเหมือนกลองแตกผมมองไปข้างหน้ามองไปข้างหลัง ไม่มีทางที่ง่ายความเงียบยังคงกดทับแน่นลึกเหมือนกำลังยืนอยู่ก่อนก้าวที่เปลี่ยนทุกอย่าง ผมสูดหายใจลึกลมหายใจนั้นสั่นแต่จริงผมก้าวไปข้างหน้าก้าวเดียวหนักกว่าที่เคยแสงจากปลายทางเดินส่องชัดขึ้นอุ่นแต่ไม่ปลอบผมหยุดตรงหน้าทั้งสองคนสายตาสามคู่สบกัน ไม่มีใครหลบเด็กชายยื่นมือออกมานิ้วเล็กอบอุ่นผมจับมือนั้นสัมผัสแรกทำให้หัวใจเต้นแรงภรรยาที่อยู่กับผมหลับตาน้ำตาหยดลงเงียบงันผู้หญิงอีกคนพยักหน้าเบาไม่ยิ้ม ไม่ร้องไห้เสียงฝนด้านนอกหยุดสนิทเหลือเพียงความเงียบที่ชัดเจนผมรู้สึกถึงน้ำหนักของความจริงไม่อาจหนีไม่อาจย้อนประตูสำนักงานเขตเปิดออกอากาศภายนอกเย็นสดผมก้าวออกไป แสงแดดยามเย็นแตะใบหน้า แสบตา ข้างหลังยังมีอดีต ข้างหน้ามีความรับผิดชอบ ชัดเจน ผมยืนนิ่งครู่หนึ่ง แล้วก้าวต่อ โดยไม่หันกลับ ใบทะเบียนสมรสปลอม กลายเป็นอดีต แต่ความจริงยังอยู่ หัวใจผมเต้นช้า หนัก มั่นคง เรื่องราวนี้จบลงตรงนี้ ไม่ด้วยความสุข แต่ด้วยความจริง ได้เลยนี่คือฮุกภาษาไทยที่เข้มข้นลึกลับ และกระตุ้นความอยากรู้เหมาะมากสำหรับต้นคลิป YouTube และดึงคนดูให้อยู่จนจบ คืนหนึ่ง ใบทะเบียนสมรสเพียงแผ่นเดียว ทำให้ชีวิตแต่งงานห้าปี พังทลายในไม่กี่นาที เขาเชื่อมาตลอดว่า ผู้หญิงข้างกายคือภรรยาที่ถูกต้อง แต่ในสำนักงานเขตแห่งนั้น ความจริงอีกด้านกำลังรออยู่ เมื่อผู้หญิงแปลกหน้าเดินเข้ามา พร้อมเด็กที่เรียกเขาว่าพ่อ และเอกสารที่ยืนยันว่า ภรรยาที่แท้จริงไม่ใช่คนที่เขาแต่งงานด้วย ใบทะเบียนสมรสที่เขาถือ คือของปลอม ชีวิตที่เขาใช้มา คือคำโกหกทั้งใบ ถ้าคุณเป็นเขา จะยอมรับความจริง หรือจะพังไปพร้อมกับมัน เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การถูกหลอก แต่คือวันที่ความจริง โหดร้ายยิ่งกว่าการนอกใจ อย่ากระพริบตา เพราะตอนจบอาจทำให้คุณเงียบไปทั้งคืน